อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
สวัสดีครับ อ่าเมื่อกี้เจอเจ้าหญิงตอนนี้ก็เจอนางฟ้ากระโปรงในชุดสีดำนะฮะ อ๋อนะฮะเชิญนี้นะครับ เชิญเลยครับอ่าวันนี้เรามานี่เป็นทีมแต่แพ็คแพ็คแพ็ค เป็นทีมแต่ว่าคอนเสิร์ตเดียวส่งตัวแทนนะครับส่งตัวแทนครับ
พี่เซอร์ชา
ดีนะคะ เจ็ดสิบสอง ปีก็ต้องมีครบรอบไปอีกเรื่อยๆอะค่ะก็ เจริญรุ่งเรือง ขึ้นไป
อ่า
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
โอัเคตากล้องก็มายืนรอแล้วค่ะดูเป็นจุดเด่นของงานอย่างขนาดนี้นะคะเพชรอาราม
บ ครับผมเมื่อกี้เราเจออะไรนะฮะ
ค่ะ
ทองอาราม
นี่ค่ะอย่าพึ่งค่ะ
ทองอร่ามจากนางฟ้านางฟ้าสีชมพูนะฮะ
ขอ เชิญ
เจ้าหญิงแสนสวยนะฮะแล้วก็มี princess นั่นเองนะฮะ
ค่ะ Men in Black ค่ะ
อ่าเราเจอหนุ่มหล่อนะครับ สองท่านนะฮะ
Men in Black นะคะ
อ่า
นำทีมมาโดย
ต้องขอทราบชื่อเสียงเรียงนามหน่อยเนาะเห็นอย่างนี้แล้วจำกันไม่ได้โอ้
มาในแนว
มือถือ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผม
อันนี้ก็
อ๋อเห็นไหมคะรู้สึกว่าเป็น businessman กันมาก
ศึกษาอยู่ค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ Men in Black
Men in Black
ไม่เป็นไรเรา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 ขอใช้เวลาตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
เอายังไงดีครับตอนนี้
ตากล้องก็เริ่มมองไปเรื่อยๆนะคะว่าแต่ละนี้แต่ละท่าน
ตากล้องกำลังมองไปเรื่อยเพื่อจะหาบุคคลที่โดดเด่นภายในงานนะครับผมว่าวันนี้ใครจะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป
อ่ามาแล้วครบทั้งสามประเภทแล้วนะครับผม โอ้โหนางฟ้ามีปีกครับ ตามด้วยองครักษ์ครับ โอ้โหกลัวจริงๆอัศวินคนนี้อย่าเปิดหน้าเด็ดขาด เอาแล้วนะครับ ประเภทชาย ประเภทชาย มี มีอีกหนึ่งคนหรือเปล่าครับ ประเภทชายอีกหนึ่งคน อันนี้ประเภทหญิงนะพี่ ที่ประเภทหญิงที่ไม่ใช่ อ่ะ หมดหรือยังครับคณะกรรมการครับ ขอช่วงนี้ยิ้มเข้าไว้นะครับเพราะว่า สื่อมวลชนมาเยอะมากนะครับเก๊กเข้าไว้ ประเภทชายมีอยู่สองท่าน นั่งหรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่าประเภทชายมานี่มา มาทางนี้มาทางนี้ แอบไปอยู่ทางผู้หญิงนะ โอเคครบ นะครับ ตรงนู้นก่อน เราจะเริ่มการ เอ๊ะเดี๋ยวขอเปิดดูหน้าก่อนนะ โอ้โหคนนี้นี่เองพี่ปูครับพี่อนันต์ฮะปิดหน้าสมิดชิดเลยเอาเราเริ่มการโหวตนะครับด้วยเสียงนะครับ วันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องวัดเดซิเบลนะครับเครื่องวัดเสียงระดับมาตรฐานติดไว้ภายในห้องนี้แล้วนะครับดังนั้น เสียงจะได้มาตรฐานนะครับใครรักใครชอบใครขอให้กรี๊ดให้กับคนนั้น
กรี๊ดดังๆเลยค่ะ เพื่อนเราจะได้ได้รางวัลนะคะ
อ่ะแนะนำตัวประเภทชายก่อน
อ่าชื่อสุพจน์ แซ่ตันนะครับมาจากฝ่ายจัดซื้อและธุรการฝ่ายบริหารและธุรการครับ
สวัสดีครับผมอนันต์ปูครับ
ยุทธพลแพลงชิปปิ้งครับ
เอาละประเภทชายก่อนนะครับอันดับแรกก้าวมาข้างหน้านะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหม เจ้าหน้าที่เตรียมจับนะครับเตรียมวัดความดังของเสียงนะครับ ใครรักใครใครรักรอนนะครับขอให้ส่งเสียงดังๆเชิญครับ หมดแล้ว อ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กำลังวัดอยู่นะเชิญท่านต่อไปพี่ปูครับ รักพี่ปูชอบพี่ปูขอเสียงหน่อย หมดแล้วพี่ สุดท้ายเชิญครับพี่จุ๊บ รักพี่จุ๊บเชียร์พี่จุ๊บขอเสียงให้พี่จุ๊บไปครับ
ขอบคุณค่ะ สูสีเลยนะคะสงสัยว่าเครื่องคงต้องทำงานหนักแน่ๆเลยค่ะคุณเวลา
ไม่จบไม่จบยังมีเสียงหางเสียงล่างเลยนะอ่าประเภทหญิงบ้างนะครับเดี๋ยวคราวนี้คณะกรรมการกำลังรวบรวม จำนวน คะแนนเสียงนะครับเชิญน้องปูอีกหนึ่งคน อ่ารักน้องปูชอบน้องปู ขอเสียงให้หน่อยเร็ว หมดแล้วขอบคุณครับ ราเชลข้ามไปครับ ต่อไปชื่ออะไร
มุ้ยค่ะ
มุ้ยนะครับเชิญจ้ะ รักน้องมุ้ยชอบน้องมุ้ยขอเสียงดังๆครับ ขอบคุณครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
หางเสียงลากยาวเลยนะคะ
ครับคุณยุ้ยครับประเภททีมเลยครับ
พี่ราเชลก่อนนะคะพี่ราเชลของเรา
อ๋อเหลืออีกคนหนึ่งอ๋อราเชลราเชลแม่ รักราเชลเชียร์ราเชลขอเสียงหน่อยแล้ว พอแล้ว
พอแล้วค่ะเก็บเสียงไว้ให้ประเภททีมบ้างนะคะ
จ้างไปเท่าไหร่อ่ะพี่ อ่ะประเภททีมบ้างคุณเยอะ
ประเภททีมขออนุญาตเริ่มจากช นี้นะคะขออนุญาตถามนิดนึงทีมนี้จากที่ไหนเอ่ย จากระบบควบคุมค่ะ จากระบบควบคุมนะคะเดี๋ยวก้าวมาข้างหน้านิดนึงทั้งทีมเลยนะคะ ชื่อน้อง คุณมุกค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณมุกคุณปูคุณนกนะคะ ขอเสียงให้กับทีมนี้หน่อยค่ะหนึ่งสองสาม
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ ทีมต่อไปนะคะสาวสาวสวย
ก้าวมาข้างหน้าเลยครับ
จากที่ไหนเอ่ย จากฝ่ายบริหารและธุรการค่ะ คุณค่ะ อ้อมค่ะ พึ่งค่ะ คุณพุ้นคุณอ้อมคุณพึ่งนะคะก้าวมาข้างหน้าอีกนิดนึงจะถึงแฟนๆนิดนึงขอเสียงกับทีมสาวสาวสามสวยสามท่านนี้ด้วยค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งทีมกี่ท่านคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เชิญด้านหน้าเลยครับ เชิญด้านหน้าเลยครับ ก้าวก้าวด้านหน้า
ตรงนี้เขียนว่าอะไรคะเนี่ย
ผมแล้ว ผมเราห่วงอยู่คนเดียวครับห่วงคนนี้ชักดาบครับ
อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
เดี๋ยวนะครับดูก่อนอะไรเนี่ยล็อกเซ่ โกโซโลครับสองศูนย์สองศูนย์ครับ
จากฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับ รักฝ่ายทรัพยากรบุคคล น้อยๆแต่ให้นานๆขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ มีมีเสียงช่วยนะคะเสียงเป่าแตร ในระหว่างนี้นะคะขอแอบถามประเภททีมนิดนึงว่ามีแรงบันดาลใจอะไรเอ่ยถึงได้มาชุดนางฟ้าน่ารักขนาดนี้
อ่าโอเคครับ อย่างนี้แหละครับคนชนะมักจะพูดไม่ค่อยออกครับ <laughs> เชิญครับพี่ อ่าโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขออนุญาตมอบรางวัลเลยแล้วกันนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณสุรพันธ์ภาสิทธินิรันดร์นะครับกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่มอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศนะครับประเภทชายฝ่ายชายก่อนนะครับ
ฝ่ายชายนะคะผู้ที่ได้ที่
เรียนเชิญพี่จุ๊บครับ ฝ่ายหญิงชนะเลิศครับราเชลครับพี่กุ๊กไก่ค่ะ ประเภททีมครับ ฝ่ายระบบควบคุมครับ
ตอนนี้เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไปทั้งสามคนเลยค่ะ
รางวัลชมเชยฝ่ายชายครับผม เชิญทั้งสองท่านเลยครับชื่อปูกับรอนครับเชิญเลยครับ หันหน้าไปทางหันหน้าไปทางนู้น
หน้าหากล้องนิดนึงค่ะ
รางวัลชมเชยฝ่ายหญิงครับเรียนเชิญครับ และรางวัลชมเชยประเภททีมครับ
ทั้งสองทีมเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญทั้งหมดเลยครับ
รับรางวัลชมเชยประเภททีมค่ะ
ประเภททีมครับ อ่าโอเคครับ ผู้ชนะเลิศและรับรางวัลชมเชยอย่างยิ่งครับและขอขอบพระคุณ คุณสุรพันธ์ราศีนิรันดร์เป็นอย่างสูงครับขอเชิญด้านล่างเลยครับผม
เอากระเป๋าเข้าไปเขาร้องไงล่ะ
รางวัลเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับคุณยุ้ย เรายังมีรางวัลอั่งเปานะครับอีกแปดรางวัลและรางวัล คูปองอาหารนะครับ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำ